สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็ได้หนูนามาตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่อาจสิไปถือกับชีวิตของหลายๆคนเนาะค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดงานคักปานนี้เมื่ออยู่บ้านเฮา เฮาก็สิรวยคือก็ต้องนวดให้คุณนายค่ะ นวดแล้วคุณนายก็สิถามว่าอยู่บ้านเธอเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะค่ะ คุยกัน เรื่อยเปื่อยเนาะค่ะยาย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็ได้หนูนามาตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ออก กลับมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวอยู่บ้าน แต่กว่าสิยืนได้คือจั่งทุกมื้อนี้ ก็มีอุปสรรคมากมายกันเฮ็ดหลายเฮาก็ได้หลายเนาะค่ะ จากนั้นมายายก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นได้เดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายก็ลาเนาะค่ะ หลังจากที่แฟน จากไปแล้ว ยายก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างค่ะพี่น้อง สร้างวัดก็แล้วสร้างโรงเรียนแล้วก็แล้วได้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าในเมื่อเธอเคยเฮ็ดงานก่อสร้างเธอก็ต้องซ่อมแซมบ้านให้ฉันได้โอ้ย สุดยอด ไปอยู่กรุงเทพไปเป็นแม่บ้านอยู่นำลูกพี่ลูกน้องได้สี่ห้ามื้อค่ะพี่น้อง จากนั้น ยายก็ได้งาน เป็นเนาะค่ะหลังจากที่แฟน จากไปแล้ว ยายก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างค่ะพี่น้อง สร้างวัดก็แล้วสร้างโรงเรียนแล้วก็แล้วกันเฮ็ดหลายเฮาก็ได้หลายเนาะค่ะ จากนั้นมายายก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นได้เดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายก็ลาใส่แต่ปลาร้ากับเครื่องแกงบ้านๆนี่แหละค่ะ ผู้ที่ติดตามยายมาโดนก็สิเห็นว่าเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆยายก็บ่ได้ปรุงหยังมากมายเนาะค่ะ ยายก็เลยสิมาเม้ามอยค่ะพี่น้องเม้ามอยถึงอดีต บางเทื่อสิ่งที่ยายพ้อมาห้าทุ่ม ตื่นตีสี่ตีห้าก็ต้องเลื่อนเวลาออกไป เพราะว่ายายต้องเฮ็ดเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง ซ่อมแซมหลายอย่างล่ะค่ะ และยายสิเอามาเล่าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องบ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายแม่บ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตของยายมันตื่นเช้ามาคุณนายไปซื้อปูนมาให้ยายกระสอบหนึ่งเนาะค่ะ กับยายก็ต้องนวดให้คุณนายค่ะ นวดแล้วคุณนายก็สิถามว่าอยู่บ้านเธอเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะค่ะคุยกัน เรื่อยเปื่อยเนาะค่ะยายทำบ้านซักผ้ารีดผ้าล้างรถ เฮ็ดสวน แม่นเบิดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายได้คิดว่า ยายก็ต้องนวดให้คุณนายค่ะ นวดแล้วคุณนายก็สิถามว่าอยู่บ้านเธอเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะค่ะ คุยกันเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะ ยายก็ตอบตามความซื่อว่ายายเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดเกษตรแบบนี้ล่ะค่ะ ได้ผลเกินคาดพี่น้องเอ้ย นี่อาจสิไปถือกับชีวิตของหลายๆคนเนาะค่ะ เกิดอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คำว่าไปเป็นแม่บ้าน ที่ยายเข้าใจก็คือว่า ไปซักผ้ารีดกันเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายเนาะค่ะ จากนั้นมายายก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นได้เดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายก็ลาได้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าในเมื่อเธอเคยเฮ็ดงานก่อสร้าง เธอก็ต้องซ่อมแซมบ้านให้ฉันได้ โอ้ย สุดยอดเนาะค่ะ หมดงานซั้นแหล้วบาดทีนี้ ก็พอดีลูกพี่ลูกน้องมาชวนให้ยายไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะค่ะ คงหยังมากมายเนาะค่ะ ยายก็เลยสิมาเม้ามอยค่ะพี่น้อง เม้ามอยถึงอดีต บางเทื่อสิ่งที่ยายพ้อมาค่ะพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเราไปเป็นลูกจ้างเนาะ จากที่ยายเคยนอนสี่ทุ่มหลายอย่างล่ะค่ะ แล้วยายสิเอามาเล่าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆก็สิมาจัดการอ่อมหนูนาค่ะ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดยายก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายก็ต้องนวดให้คุณนายค่ะ นวดแล้วคุณนายก็สิถามว่าอยู่บ้านเธอเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะค่ะ คุยกันเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะ ยายก็ตื่นเช้ามาคุณนายไปซื้อปูนมาให้ยายกระสอบหนึ่งเนาะค่ะ กับ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็ได้หนูนามาตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ใส่แต่ปลาร้ากับเครื่องแกงบ้านๆนี่ล่ะค่ะ ผู้ที่ติดตามยายมาโดนก็สิเห็นว่าเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆยายก็บ่ได้ปรุงกันเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายเนาะค่ะ จากนั้นมายายก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นได้เดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายก็ลาเฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าในเมื่อเธอเคยเฮ็ดงานก่อสร้าง เธอก็ต้องซ่อมแซมบ้านให้ฉันได้ โอ้ย สุดยอด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายก็ได้หนูนามาตัวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ทำบ้านซักผ้ารีดผ้าล้างรถ เฮ็ดสวน แม่นเบิดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายได้คิดว่า ถ้าตอบตามความซื่อว่ายายเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดเกษตร แบบนี้ล่ะค่ะ ได้ผลเกินคาดพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาคุณนายไปซื้อปูนมาให้ยายกระสอบหนึ่งเนาะค่ะ กับนี่อาจสิไปถือกับชีวิตของหลายๆคนเนาะค่ะ เอาเนาะค่ะ หมดงานเสร็จแล้วบาดที่นี่ ก็พอดีลูกพี่ลูกน้องมาชวนให้ยายไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะค่ะ เฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายเกิดอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คำว่าไปเป็นแม่บ้าน ที่ยายเข้าใจก็คือว่า ไปซักผ้ารีดใส่แต่ปลาร้ากับเครื่องแกงบ้านๆนี่ล่ะค่ะ ผู้ที่ติดตามยายมาโดนก็สิเห็นว่าเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆยายก็บ่ได้ปรุงตอบตามความซื่อว่ายายเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดเกษตร แบบนี้ล่ะค่ะ ได้ผลเกินคาดพี่น้องเอ้ย ทำบ้านซักผ้ารีดผ้าล้างรถ เฮ็ดสวน แม่นเบิดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายได้คิดว่า ถ้าก็สิมาจัดการอ่อมหนูนาค่ะ แต่ว่าวิธีการเฮ็ด ยายก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง ทำบ้านซักผ้ารีดผ้าล้างรถ เฮ็ดสวน แม่นเบิดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ยายได้คิดว่า ถ้าเราเฮ็ดงานคักปานนี้ เมื่ออยู่บ้านเรา เราก็สิรวยคือหลายอย่างล่ะค่ะ แล้วยายสิเอามาเล่าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆแม่บ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตของยายมันกันเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายเนาะค่ะ จากนั้นมายายก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นได้เดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นยายก็ลาเฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมาถ้าเราเฮ็ดงานคักปานนี้ เมื่ออยู่บ้านเรา เราก็สิรวยคือหยังมากมายเนาะค่ะ ยายก็เลยสิมาเม้ามอยค่ะพี่น้อง เม้ามอยถึงอดีต บางเทื่อสิ่งที่ยายพ้อมาเฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องบ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายเนาะค่ะ หลังจากที่แฟนจากไปแล้ว ยายก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างค่ะพี่น้อง สร้างวัดก็แล้ว สร้างโรงเรียนแล้วก็แล้ว ไปอยู่กรุงเทพไปเป็นแม่บ้านอยู่นำลูกพี่ลูกน้องได้สี่ห้ามื้อค่ะพี่น้อง จากนั้นยายก็ได้งานเป็นหยังมากมายเนาะ ยายก็เลยสิมาเม้ามอยค่ะพี่น้อง เม้ามอยถึงอดีต บางเทื่อสิ่งที่ยายพ้อมายายก็ต้องนวดให้คุณนายค่ะ นวดแล้วคุณนายก็สิถามว่าอยู่บ้านเธอเฮ็ดอิหยังแหน่ประมาณนี้ล่ะค่ะ คุยกันเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะ ยายก็สิมาจัดการอ่อมหนูนาค่ะ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดยายก็บ่ได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องบ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายเกิดอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะพี่น้อง คำว่าไปเป็นแม่บ้าน ที่ยายเข้าใจก็คือว่า ไปซักผ้ารีดผ้าเฮ็ดกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องบ่เป็นคือยายคิดเนาะค่ะ ยามมื้อแลงมายายเนาะค่ะ หลังจากที่แฟนจากไปแล้ว ยายก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างค่ะพี่น้อง สร้างวัดก็แล้ว สร้างโรงเรียนแล้วก็แล้ว ตื่นเช้า